The New iPad เครื่องนี้อาจจะเป็นของคุณ เพราะรสดีเมนูแจกจริง เพียงคุณร่วมติดตามภารกิจทำอาหารของเหล่าเซเลบสตาร์คนรุ่นใหม่ ป๋อมแปม เชนธนา วีเจ2นพเก้า แพรวคณิตกุล และก๊อฟบุษริน พวกเขาจะฝ่าด่านในการทำ 5 เมนูเด็ด โดยมีผงรสดีเมนูเป็นตัวช่วยได้หรือไม่ ในรายการ RosdeeMenu Champion Delicious ร่วมลุ้นและโหวตให้กำลังใจพวกเขา คลิกเลย facebook.com/RosdeeThailand ร่วมทายว่าใครคือผู้ชนะในแต่ละเมนูอาหาร ไข่พะโล้ ต้มยำน้ำใส สปาเกตตี้ผัดขี้เมา แกงจืดปลาหมึกยัดไส้ และเต้าหู้ทรงเครื่อง คลิกไลค์ให้กำลังใจในแต่ละสัปดาห์ เพื่อลุ้นรับ gift set จากรสดีเมนูสุดเก๋สำหรับเข้าครัวไปเลย และในสัปดาห์สุดท้าย ใครที่ทายถูกว่าเซเลบสตาร์คนไหนที่จะสามารถคว้าตำแหน่งรสดีเมนู champion Delicious ไปครองได้ถูกต้อง มีสิทธิ์ลุ้นรับ The New iPad ไปครอง คลิกเลย facebook.com/RosdeeThailand